กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระพุทธเจ้าครับเมื่อประทับอยู่ที่พระวิหารเวรุวัน ใกล้กรุงราชคฤห์ทรงกล่าวถึงเปรตครับซึ่งเป็นลูกของเศรษฐีคนหนึ่ง ในกรุงราชคฤห์ครับได้มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นที่รักที่ชอบใจของท่านเศรษฐีมากครับ พอลูกรู้เดียงสาครับเศรษฐีและภรรยามีความคิดกันว่าแม้ว่าลูกของเราจะใช้จ่ายวันละ 1,000 ทุกวัน เขาจะใช้จ่ายไปถึง100 ปีครับ ทรัพย์สมบัติของเราก็ไม่หมดด้วยความคิดว่าถ้าลูกไปศึกษาศิลปวิทยาต่างๆก็จะทำให้ลูกลำบาก เพราะถึงอย่างไรเขาก็ไม่อาจจะใช้ทรัพย์ของเรานี้หมดอยู่แล้วครับ เมื่อลูกชายโตพอที่จะมีภรรยาได้แล้ว เศรษฐีได้ไปสู่ขอหญิงที่มีสกุลคู่ควรกันมาให้ลูกชายครับ ทั้งสองครองคู่ด้วยความสุขโลกีสุขครับ โดยไม่ใส่ใจในการทำมาหากินประการใด อีกทั้งไม่ฝักใฝ่ในการทำบุญกุศล อีกด้วยนะครับและลุ่มหลงอยู่ด้วยกามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสครับ จนบิดามารดาได้ถึงแก่กรรมลงไปครับ เมื่อสิ้นผู้บังเกิดเกล้าแล้วเขาทั้งสองก็ยิ่งใช้จ่ายทรัพย์สมบัติหนักมากยิ่งขึ้นครับ มีการหานักร้องนักรำและนักเลงอบายมุขมาร่วมบันเทิงเริงรมสนุกสนานกันเต็มที่ทุกวันครับ ทรัพย์ก็เริ่มลดน้อยลงจนถึงหมดสิ้นครับ ต้องไปกู้ยืมเขามาใช้จ่ายครับในที่สุด แม้บ้านและที่ดินก็ถูกเจ้าหนี้ยึดไปหมดครับ ต้องกลายเป็นคนอนาถาครับถือกระเบื้องเที่ยวขอทานเขากินไปวันๆครับ ทั้งผัวเมียครับอาศัยหลับนอนตามศาลาสาธารณะในกรุงราชคฤห์นั่นเองครับ อยู่มาวันหนึ่งครับพวกมิจฉาชีพได้ชักชวนลูกอดีตเศรษฐีว่า รูปร่างแข็งแรงและหนุ่มแน่นอย่างนี้ จึงประโยชน์อะไรด้วยการขอเขากิน มาหากินกับตัวเราดีกว่า งานไม่หนักแต่ได้ทรัพย์มาก ลูกอดีตเศรษฐีก็เห็นดีด้วยครับจึงเข้าร่วมกับกลุ่มโจรเข้าปล้นบ้านครั้งแรก โดยให้เขาคอยเฝ้าที่หน้าด้านหน้าประตูครับ ถ้าเห็นเจ้าทรัพย์วิ่งออกมาก็ให้เอาค้อนใหญ่ทุบให้ตายเลยครับ ส่วนลูกอดีตเศรษฐี ได้ยืนรออยู่จนพวก เจ้าทรัพย์พบตัวจึงช่วยกันส่งไปให้พระราชาชำระโทษครับ พระราชาได้ตัดสินให้ประหารชีวิตในที่สาธารณะครับ แต่ก่อนที่จะประหารชีวิตก็ต้องมีการมัดมือไพร่หลังครับ คล้องพวกมาลัยสีแดงโรยศีรษะด้วยผงอิฐ ตีกลองประจานไปบนรถ เฆี่ยนด้วยหวายประจานไปทั่วเมืองจนไปสู่ที่ประหารครับ ประชาชนพากันมาดูโจรปล้นกันมากครับ ในนครนั้นครับมีหญิงงามเมืองคนหนึ่งครับชื่อว่าสุรสาครับ เธอได้ยืนดูอยู่ที่หน้าต่างปราสาทครับเธอจำชายคนนั้นได้ว่าเคยเป็นผู้บำเรอของเธอครับ ก็เกิดสงสารครับในความทุกข์ของเขา ซึ่งครั้งนั้นเคยเป็นถึงลูกเศรษฐี บัดนี้ถึงความพินาศที่สุดแม้ชีวิตก็จะอยู่อีกไม่นานครับ จึงส่งขนมต้ม4 ลูกครับและน้ำดื่มไปให้เขาครับ ขอความกรุณาขอให้นักโทษคนนี้กินขนมและดื่มน้ำก่อนจึงค่อยประหารครับ ในระหว่างนั้นเองครับพระมหาโมคคัลลานะครับท่านตรวจดูด้วยทิพยจักษุครับ เห็นนักโทษคนนั้นครับ จะถึงความวอดวายครับด้วยแรงกรุณาเตือนจิตคิดว่าชายคนนี้ไม่เคยทำบุญ ทำแต่บาปมาตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นชายคนนี้จะต้องไปเกิดในนรก ครั้นพอเราไปพบเขาถวายขนมและน้ำดื่มแล้วก็จะไปเกิดในภพเทวดาครับ เราควรจะได้เป็นที่พึ่งของนักโทษผู้นี้ เมื่อคิดดังนั้นครับท่านก็ได้ปรากฏตัวขึ้นข้างหน้าของเขาครับ ในขณะที่มีคนกำลังนำขนมต้ม และน้ำดื่มไปให้เขาครับ ครั้นเขาเห็นพระเถระก็มีจิตคิดยินดีเลื่อมใสครับคิดว่าเราจะถูกฆ่าอยู่เดี๋ยวนี้แล้วจะมีประโยชน์อะไรด้วยการกินขนมและน้ำดื่ม และด้วยผลแห่งทานนี้ครับ ก็ย่อมจะเป็นเสบียงพาไปสู่โลกอื่นครับ จึงสั่งให้เขาถวายขนมต้มและน้ำดื่มแก่พระเถระครับ และเพื่อจะเจริญศรัทธาของนักโทษนั้นครับ เมื่อนักโทษกำลังแลดูอยู่นั่นเองครับท่านพระเถระก็นั่งฉันขนมต้มและน้ำดื่มของนักโทษแล้วจากไปครับ เจ้าหน้าที่ได้นำนักโทษไปตัดศีรษะอย่างที่ประหารครับ ด้วยอานิสงส์ที่เขาได้ทำบุญไว้กับพระเถระครับผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ เขาควรที่จะได้ไปเกิดในเทวโลกชั้นสูงครับ แต่เพราะจิตของเขาเศร้าหมองในเวลาจะดับจิตครับเพราะคิดถึงนางสุรสา ดังนั้นจึงไปเกิดเป็นเทพชั้นต่ำครับคือเป็นรุกขเทวดาที่ต้นไทรใหญ่ มีร่มเงาอันที่สนิทที่ภูเขาครับ ท่านผู้รู้ได้กล่าวถึงลูกอดีตเศรษฐีว่าในปฐมวัยถ้าเขาดำรงรักษาสกุลดี เขาก็จะได้ไปเป็นผู้เลิศกว่าเศรษฐีอื่นๆครับในกรุงราชคฤห์นั่นเอง ในมัชฌิมวัยครับก็จะได้เป็นเศรษฐีวัยกลางคนในปัจฉิมวัยก็จะได้เป็นเศรษฐีวัยสุดท้ายครับ แต่ถ้าในปฐมวัยครับเขาได้บวชก็จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ครับ ถ้าบวชในมัชฌิมวัยก็จะได้เป็นพระสกิทาคามีครับหรือพระอนาคามี ถ้าบวชในปัจฉิมวัยก็จะได้เป็นพระโสดาบัน แต่เพราะความที่คลุกคลีด้วยบาปมิตรครับ เขาจึงกลายเป็นนักเลงหญิงนักเลงสุรายินดีแต่ในการทุจริตครับ เขาจึงต้องเสื่อมจากสมบัติทั้งปวงอย่างน่าสังเวชใจยิ่งนักครับ ครั้นสมัยต่อมาครับเทพบุตรหรือรุกขเทวดานั้นเห็นนางสุรสาไปเที่ยวสวนครับเกิดความกำหนัด จึงเนรมิตให้เกิดความมืด แล้วนำนางไปยังภพของตนครับ อยู่ร่วมกันนาน7 วันครับและได้แนะนำตนแก่นาง ถึงสาเหตุที่เขาได้มาเกิดเป็นรุกขเทวดาในที่นี้ ฝ่ายมารดาของนางครับ เมื่อเห็นนางสุรสากลับมาก็ร้องไห้วิ่งพล่านไปข้างโน้นข้างนี้ครับชาวบ้านจึงแนะนำว่าพระมหาโมคคัลลานะ เป็นผู้มีฤทธิ์มากท่านอาจจะทราบที่อยู่ของนางก็ได้ นางจึงรีบไปหา พระเถระครับพระเถระบอกว่าในวันที่7นางสุรสาก็จะกลับมาในที่ประชุมสุดท้ายพุทธบริษัทที่พระเวฬุวันนี้ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครับ ลำดับนั้นครับนางสุรสาได้กล่าวกับเทวบุตรว่าการที่ดิฉันอยู่ในภพของท่าน เป็นการไม่สมควรเลยวันนี้เป็นวันที่7แล้วที่ท่านพาดิฉันมา เมื่อแม่ดิฉันไม่เห็นก็ย่อมจะเศร้าโศกเป็นห่วง ขอท่านจงพาดิฉันไปส่งไว้ที่ประชุมท้ายพุทธบริษัทเถิด ฝ่ายรุกขเทวดาครับจึงได้พานางสุรสาไปส่งไว้ที่ท้ายพุทธบริษัทครับ ในขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงธรรมอยู่โดยที่ประชุมไม่เห็นเทพบุตรครับ เห็นแต่นางสุรสาคนเดียว ที่ประชุมได้ตื่นเต้นสอบถามนางเป็นการใหญ่เลยครับนางก็ได้เล่าให้ฟังโดยตลอดครับ ที่ประชุมต่างพากันสงสัยว่าอดีตลูกเศรษฐีตอนยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ไม่เคยทำบุญเลยทำแต่บาปตลอด เหตุไฉนทำบุญเพียงขนมต้มและน้ำดื่มเพียงเล็กน้อย จึงได้เกิดเป็นเทพบุตรได้ ต่างพากันเลื่อมใสศรัทธาโดยทั่วกันครับในเวลาจบพระธรรมเทศนาครับ รุกขเทวดานางสุรสา พุทธบริษัทต่างได้บรรลุธรรม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับหากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับหากชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับกดสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ